ซ้ายหรือขวาเขาดีไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม นะครับได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับมีอุบัติเหตุบนถนนแยกลงอุ้ยปลวกแดงมุ่งหน้าเข้าตลาดบนนะครับหน้าคลินิกหมอบนตรีนะครับเป็นจักรยานยนต์กับรถยนต์ นะครับ เก๋งนั่งส่วนบุคคลนะครับได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับ ชายหนึ่งรายนะครับผมตอนนี้กีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากแยกลงอุ้ยนะครับผม บนถนนเทศบาลมุ่งหน้าเข้าตลาดบนนะครับ หน้าร้านคลินิกหมอมนตรีระมัดระวังด้วยนะครับขณะนี้รถกู้ชีพนะครับกำลังเดินทางมารับตัว ผู้บาดเจ็บนะครับส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม นะครับ ขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านทุกนายด้วยนะครับที่มาจัดการจราจรให้นะครับกับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ในขณะนี้ นะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ โอ้โหชนเข้านี่เลยครับ บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับผมขณะนี้นะครับกู้ภัยปลวกแดงกำลังทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับ ครับ ก็ ให้น้องปลอดภัยนะครับผม นะครับ ยับเลยนี่ครับคอหักเลยนะครับรถจักรยานยนต์ นะครับ ระมัดระวังนะครับใช้รถใช้ถนนนะครับมุ่งหน้ามาจากแยกลงอุ้ยนะครับตลาดบนถนนเทศบาลตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ก่อนถึงโลตัสหรืออยู่หน้าคลินิกหมอมนตรีนะครับผมเป็นจักรยานยนต์กับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย นะครับกู้ภัยปลวกแดงปฐมพยาบาลเบื้องต้นและจะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ นี่ครับ โอ้จักรยานยนต์เวฟ นะครับ เวฟไอนะครับสีแดงดำหนึ่งกไก่ชอช้างสกลนครสี่สี่แปดหก นะครับ ชนเข้าตรงกลางประตูของรถ ยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ หลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพด้วยนะครับผมกำลังจะนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงครับผม นะครับ บนถนนเทศบาลปลวกแดงนะครับผมระมัดระวังนิดนึงนะครับการใช้รถใช้ถนนนะครับจะกลับรถนะครับให้ไปกลับตรงจุดที่เขาให้กลับหรือเข้าในซอยก็ได้นะครับผมนะครับกลับรถแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับนะครับ รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผู้ใช้รถใช้ถนน เอาละครับผม สุดท้ายนี้ผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับจากลาพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณ พลเมืองดีนะครับ คุณน้าคุณตาคุณลุงทั้งสามท่านนะครับที่มาช่วยจราจรนะครับให้กับอุบัติเหตุในครั้งนี้ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผม นะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนเทศบาลบ้านปลวกแดงนะครับเทศบาลปลวกแดงตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับแยกลงอุ้ยมุ่งหน้าเข้า ตลาดบนนะครับหรือก่อนถึงโลตัสตลาดบนนะครับเป็นจักรยานยนต์กับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลบาดเจ็บชายหนึ่งรายขณะนี้กู้ภัยปลวกแดงปฐมพยาบาลเบื้องต้นและเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับจุดจุดนี้นะครับไม่สมควรที่จะกลับรถนะครับผมนะครับรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกลับตรงที่มันปลอดภัยดีกว่านะครับหรือเข้าในซอยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ